หารนี่ แต่เก่าคือกินแซ่บแม่นบ่ บาดนี้กินบ่ค่อยแซ่บ บ่จักแจ่วยังไง ปวดศอกปวดฟันอยู่ดี ปวดแข้วปวดหยังไป ที่จริงกลางคืนก็กินบักหุ่งตำกิน กินได้ เนื้อเอ็นเนื้อหยังแต่ก่อนยำได้ เดี๋ยวนี้โอ้ยมึงเอ้ย เหลียวปุ๊บ บ่ไหว
ไปแม่พุดเดิ้ล ไปแม่ ไปขี่สกูตเตอร์อะ
มันจำได้บ่
ฮะ จำได้ แต่มันบ่ไปนำ ไปแม่พุดเดิ้ล มันมีตัวหนึ่งเด้อยู่เฮือนลาว เหมือนพุดเดิ้ลนี่แหละ แฮงใหญ่แฮงเหมือน ฟู ขนฟูเหมือนกัน
เขาเลี้ยงไว้ ไปเลย
เดี๋ยวมันก็มาอยู่วัด เกา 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 เกา
โอ้ย เสียไปเลย ตัดโคนให้มันหมดแล้ว อันเฮ็ดแล้วสิงามอยู่เด้เนาะ อันทางหลังเฮ็ดเป็นแปลง จ่งไว้เลยนั่นแหละ คนค่าคนหยัง มันบ่เข้า มันจั่งใด
หือ
กรรไกรบ่เข้า มันอยู่หมู่ มีหมู่มีพวกหลายเด้ ก็บ่อยากกลับแล้ว เอาไปส่งบ้านก็กลับคืนมาคือเก่า